สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาแนะนำเตียงหัวเบาะรุ่นต่างๆที่มีในร้าน Sirinath Smarthome กันครับเดี๋ยวมีรุ่นไหนบ้างเดี๋ยวผมจะพาไปชมเลยครับผมครับสำหรับเตียงรุ่นที่1นะครับก็เป็นเตียงดีไซน์หัวโค้งตัวนี้นะครับ วัสดุทำมาจากหุ้มหนัง PVC หรือ PD นะครับผมลูกค้าสามารถเลือกสั่งสีได้นะครับผมดีไซน์ก็จะเป็นหมุดกระดุมตัวนี้นะครับผม ครับสำหรับใครที่ไม่ชอบดีไซน์หัวโค้งนะครับที่ร้านก็มีแบบรุ่นหัวเหลี่ยมเป็นทางเลือกให้เช่นกันครับอันนี้ก็คืออยู่ในกลุ่มเตียงหัวเบาะราคาประหยัดด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ผลิตจากหนังเทียม PVC หรือ PD เลือกสีสั่งสีได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับเตียงรุ่นนี้นะครับก็คือเตียงดีไซน์ New Rose นะครับผมเป็นหัวโค้งแล้วก็ลักษณะดูเหมือนเจ้าหญิงเลยนะครับก็ลูกค้าสามารถเลือกสั่งเป็นแบบติดเพชรแบบนี้หรือแบบติดกระดุมก็ได้นะครับและแน่นอนครับเลือกสีได้เช่นกันวัสดุตัวใหม่ตอนนี้เราให้เป็นหนังใหม่รุ่นใหม่ด้วยนะครับตัวนี้ ครับสำหรับเตียงรุ่นนี้นะครับก็คือเตียงดีไซน์โรสรุ่นหัวเหลี่ยมนะครับผมวัสดุก็คือหุ้มผ้าฮอลแลนด์นะครับก็สามารถเลือกสีได้หรืออยากจะสั่งเป็นวัสดุหนังไหมก็สั่งได้เช่นกันนะครับดีไซน์ตัวนี้ก็จะมีปักหมุดตัวนี้สีทองมาเป็นคิ้วรอบด้านด้วยนะครับผม สำหรับเตียงรุ่นต่อมานะครับก็เป็นเตียงดีไซน์รุ่นโคซี่ตัวนี้นะครับผมวัสดุหุ้มด้วยหนังไหมเลือกสีได้เช่นกันนะครับแล้วก็ดีไซน์ก็คือมีการออกแบบเย็บคิ้ว ลักษณะนี้นะครับก็ให้ความหรูหรานะครับผมแล้วก็ตรงขาก็ใช้เป็นขาไม้ด้วยครับ ครับสำหรับเตียงดีไซน์ตัวนี้นะครับก็ เรียกได้ว่าเป็นดีไซน์ค่อนข้างสูงเลยถ้าใครที่ชอบนั่งพิงกับเตียงหัวเบาะก็แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยครับวัสดุก็หุ้มด้วยหนังไหมหรือสั่งวัสดุตามที่ลูกค้าต้องการได้ด้านข้างจะมีขอบด้านทั้งสองด้านนะครับแล้วก็มีปักหมุดเพิ่มความหรูหราให้ด้วยครับ สำหรับเตียงรุ่นนี้นะครับก็คือเตียงอารีนานะครับซึ่งมีดีไซน์ที่สวยงามนะครับผมวัสดุก็หุ้มด้วยหนัง PUI นะครับเป็นหนังที่ค่อนข้างนุ่มนะครับผมลูกค้านั่งพิงแล้วรู้สึกสบายมากๆครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีของร้านครับแล้วก็เตียงตัวนี้เป็นดีไซน์ที่ใช้ขาไม้กลึงกลมด้วยครับ สำหรับเตียงหัวเบาะ2รุ่นนี้นะครับนอกจากมีดีไซน์ที่สวยงามแล้วนะครับก็ยังมีลิ้นชัก หราแล้วยังสะดวกในการใช้งานด้วยครับผม ลูกค้าก็สามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์แบบลายตารางแบบนี้ หรือดีไซน์แบบลายตรงแบบนี้ชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นได้รวมถึงยังสามารถสั่งสีสั่งวัสดุได้เช่นกันครับ และนี่ก็คือเตียงหัวเบาะบางส่วนของร้าน Sirinath Smarthome ของเรานะครับผมลูกค้าสามารถเข้ามาเลือกชมสินค้าจริงได้ที่ร้านหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรก็สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ Line อีเมลหรือ Inbox ทางร้านยินดีบริการครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ